สวัสดีเจ้า วันนี้เฮาอยู่กันที่วัดพระธาตุแสนคำฟู ตำบลแม่เงิน อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ซึ่งมีการจัดงานสลากภัตรขึ้นเพื่อ ตานไปหาผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว และนักศีลนักบุญฮื้อมาร่วมกินร่วมทาน
นะครับบางคนบางท่านโดยเสื้อ สีโก้ ให้มันเสียอกเสียใจเนาะ เรื่องที่สองนะครับเป็นบ้านเฮาระหว่างการเป็นตะบี
โอ้มาหลายกันเนาะ
นะครับเป็นตะบีของนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกมันจง
เป็นธรรมเนียมประเพณีของบ้านเฮา
สามสำนักสงฆ์ นะครับ
ตางภาคเหนือ
แต่สามสำนักสงฆ์นี่
ตี้ฮื้อพระคุณเจ้าโปรดเมตตา
มันก็เป็น
แผ่ไทยทาน
วัดพระแน่ครับอาจจะกินได้ครับ
ไปฮื้อผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เช่นบรรพบุรุษป้อแม่หรือปู่ย่าตายาย
วัด สำนักสงฆ์วัดพระแดงของ อาจารย์มณีมหาลาโพนี่ผมก็จะกินนะครับแต่คนวันนี้
ที่ทำตอนก็ถือว่าของในวันที่ที่บาทครับนสนภาวันของที่ทำเมนูสปะอย่างครับเมนูสปะอย่างละ มาเลือกเอาเนาะนะครับชอบประเภท
แม่นะครับ แม่ชีเฮียนนะครับบริจาค50 บาทเสื้อ
เว้ยจะมีโฮงตาน
เป็นตัวคนเนี่ย
ก็จะมีคนใจบุญ มีจาวบ้านมาฮ่วมกินฮ่วมตาน แผ่เมตตาไทยทาน
ไม้สองเมืองนะครับนางนกอนกรักนะครับ ที่บอกว่า
นั้นจึงจักมีเพียงแต่กิเลส กายะตัวเลวาจีตัวเลสันจีจาอาสันจีจาอาติตะโตสังอานาคตะโตสังปันตุปันนะโตสังสัพพังโตสังขมันตุโน
เป็นธรรมเนียมประเพณีของบ้านเฮาตางภาคเหนือ ตี้ฮื้อพระคุณเจ้าโปรดเมตตาแผ่ไทยทาน ไปฮื้อผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เช่น บรรพบุรุษ ป้อแม่ หรือปู่ย่าตายาย จับเส้นสลาก หรือปล่อยเส้นสลาก ตานไปหายังบรรพบุรุษตี้ล่วงลับไปแล้ว หรือตานไว้ภายภาคหน้า
ไอ้น้องมันไปไหนบอกถ่ายรูปมาถ่ายอย่างสักอย่างไปไหนนะถ่ายก็
จากงานสลากวันนี้ตีว่าพระธาตุแสนคำฟู ตำบลแม่เงิน อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณเจ้า